กำแพงแตกกำแพงแตกพร้อมสิงพร้อมสิง
โอ้ยโอ้ย กำลังไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปต่อไปต่อไปต่อไปไอ้เหี้ยคนติด
แม่งเอ้ยเรา
ไม่โดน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 
มีคนย่องอ่ะ
แล้วจะพามาทำไมแล้ว
<laughs>
อินตลา
อินทราภูราช
ไอ เราเอาหุ่นปั่นอยู่ประตูบ้านเล็กนะคะ
เออเกิดหน้าโบสถ์อ่ะเกิดพรมแดง
อืม โบสถ์เล็ก
โอ้สวัสดีครับบูฉางสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวจูห้าเคยดูครับ
โบสถ์เล็ก โบสถ์เล็กไม่มี
บูฉางไล่ข่อยเด้อตั้งแต่หอรหัสนะ อ่ะบนหมาเปล่าอ่ะบนหมาเปล่าอ่ะบนหมาเปล่า อ่ะบนหมาเปล่าฮะ
เดี๋ยวจะเล่นจะปั่นสุสานนะคะ ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่สุสาน
เออ เออใช่เดี๋ยววนโอ้ยตอนนี้วนยาววนยาวพี่
ยาวมันยาว
โอ้ยยาวๆโอ้ยยัดไม้ไปหนึ่งสเต็ป
โอ้เครื่องแตก
เออวนยาวๆวนยาวๆนี่นี่หลอกล่อหลอกล่อ
เลยเลย ล่อหลอกล่อ
หลอกล่อเอ้ยมีปิดไม้เปล่าเอ้ยปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างบนสุดสินะ
มันล่องมันล่อง
เฮ้ยเอาแบล็กมาเหรอเอาร่างแบล็กมาเหรอ นี่วนวนยาวๆแบล็กมันเดินช้า ด้านดำมันเดินช้า
เอาเลยเริ่มเลย
ด้านดำมันเดินช้า
ตั้งแบ็คไม่มีกระดิ่งเท่ากับไร้ประโยชน์
เออตัวดนตรีไอ้
อี
นี่ไอ้วนวนยาวๆวนที่เดิมด้วย
อุ้ยเอา อุ้ยเอาเรื่องว่ะ
ฮ่าฮ่าวิ่งไม่โดนมาไม้มันสั้นไป ไม้แขกมันสั้นไปว่ะ เมื่อกี้เกิดถ้ามันเดินด้านไว้
อยู่ตอนนู้นเลย
ไว้แล้วโดนตั้งนานแล้วเนี่ย เอ้ยมีการหลอกมีการหลอกไฟว่ะ
สองเครื่องอ้าว
เอ้ยโอ้โหตีเบิ้ลได้ไงวะ แจกน้ำยาเพิ่มเพิ่มพลังงานมาแล้ว สอนนาน เฮ้ยแม็ก แมคคานิก
ค่ะ
แมคคานิกกูลากมาให้
โอ้ยใจเย็นๆผีบ้า
ลากลากมาให้
รู้ว่ารักน้องแต่ไม่ต้องรักขนาดนี้ก็ได้
นี่ ลักพาตัว
เอ้ยพ่อพ่ออยู่สุสานนะคะ
เข้าเลยสายแล้วไงเร็วๆรีบผ่านจุกห้าเครื่องแล้วเนี่ยโอ้อะไรวะ
โห เราจะยืดนะครับ
อืมดูดูดูโอ้ย
เฮ้ยมันเปลี่ยนคนเหรอ
ยืดเวลา
นี่นี่ไม้ยาวไม่พอโทษทีนะ
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนไล่ข่อยอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
เออเปลี่ยนก็บ้าเนี่ย ไอ้วอนจับดิรอเฮียอะไรล่ะ
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแพทไปปั่นเครื่องหมอเลยก็ได้ค่ะหรือมาปั่นเครื่องเราที่สุสานก็ได้โอ้ตายตาย
โอ้ย โดนพวกคุยไปแล้วได้ฮาร์ด
ฟัง
ได้อยาก ได้อยาก วนยาวๆเออกระดิ่งไม่โดนอ่ะ
โอ้ยปั่นแตกอีกแล้ว
เครื่องแม็กเตรียมจุด
อย่าอย่าไว้วางใจฉันเลย
อย่าอย่า มีคนลากมันกำแพงแตกครับช่วยด้วย เครื่องจะเก้าเก้าแล้ว
ไม่ช่วย ไม่ช่วยอะไรท่านั้นแหละ เออ
เอ้ยเธอเลิก
อืมไม่ช่วยทั้งนั้นแหละไม่ช่วยด้วยเก้าเก้าพอดี
เธอเลยใช่ไหม เออก้าวพอดีโอ้โหอะไรวะ
<laughs>
หมอ
มีคนจะห้าเครื่องอะครับหนอนนอน
ไอเตรียม
หมอจ๋าจุดไปเถอะถึงจุดก็ไม่มีไอ้นั่นหรอกจุดไปเถอะถึงจุดก็ไม่มีไอ้นั่นหรอก เอาจะจุดทำไมล่ะ
เออ
ไม่จุด
ใครจุด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอโทษขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลั่นลั่นมือลั่นมือลั่น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยห้าเครื่องเฮ้ยเฮ้ย
ขอโทษเฮ้ยเฮ้ย แพทริเซียแพทริเซีย
เราเราเราเครื่องเราเครื่องไว้เพลิน
เฮ้ย
หมอหมอช่วยหน่อย
เราเครื่องเพลิน
เสาเครื่องเยอะเกินไปอ่ะ
รอไว้แพทริเซีย รอไว้เออนั่นแหละกูไปแล้วไม่ต้องหิวไม่ต้องหิวกูหิวได้
โอ้ยตายไม่มีบง
เราเครื่องเราเครื่องเราเครื่องเพลินเราเครื่องเพลินขอโทษ
ผสมเหล้าอ่ะ
เนี่ย
โอ้
เหลา
ไม่ให้เอกไม่ให้อะไรอ่ะ
อืม
เราเพลินเราเราสักเก้าเก้าแบบตะเลิดเก้าเก้าเลยบทเล็กเปิดแล้วนะคะบทเล็กเปิดแล้ว
หมดแล้วเปิดแล้วเหรอฟอป่ะเนี่ยฟอด้วย
ใช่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 
อะไรวะโอ้
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเหลา
เอออย่าอย่าอย่าเหล่าเยอะเฮ้ยเอ้ยไล่พี่ว่ะไล่พี่ต่อว่ะ
อย่าเหลาเครื่องเพลิน เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาหุ่นไป
อย่าเล่นสเต็ปญี่ปุ่น
เดี๋ยวเอาหุ่นไปดึงเดี๋ยวเอาหุ่นไปดึง
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เฮ้ยเข้าพร้อมกันให้หุ่นเข้าก่อน
ไปไปไป
ให้หุ่นเข้าก่อนให้มันตีหุ่นเดี๋ยว
เอาเลยเริ่มเลย
แล้วค่อยแดนเข้าไป
หุ่นหุ่นพร้อมหุ่นพร้อม
เด็ดที่กำแพง
มาเดี๋ยวมา เอาหุ่นเข้าไป
ประจันบาน
ประจันบานประจันบานหุ่นเข้าไปก่อนเลยหุ่นเข้าไปก่อนเลย
โอ้ช้างเขา
เออ เออมาได้ตีหุ่นก่อน
เออ
ได้ฮะนี
เอ่อ
นี่ step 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 เขาเรียกว่าการ step
โอ๊ยตายเผลอไหลตัวออก
ไปหมอเรา
โอ้ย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 สองสองสองวิ่ง
เราปล่อยให้ <laughs> เราปล่อยให้แพทริเซียให้อยู่คนเดียวดีกว่า
ไปเลย
ป้าหมอเอาหมออยู่ไหนวะ
อยากอยู่กับพี่กูช้างสองคน
อืม เฮ้ยดีนะกินกินสองไงไม่ใช่เหรอ
ไปนู่นแล้วเขาเป็นประตูโบสถ์โบสถ์เอ้ยประตู
<laughs> ไปไหน เอา
ประตูโบสถ์อะไม่ใช่ประตูพรมแดง
ตัวบอด ก็รอดไป
ซึ่งหมอก็ไป
หมออย่าเสมอนะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะหายไปนะหมอ
ไม่นะ นี่หมออยู่โอ้ตายเราเราจะเสมอเหรอไม่นะ
อย่านะหมอ
ไม่เสมอหรอกมันตายแล้วหมดแล้วถ้าเราออกได้อยู่
เออเนี่ยหมอวิ่งหน้าด้านวิ่งเลย
ไม่แต่ ไม่ เออไม่แต่มันโง่อะ
เฮ้ยขอบคุณมาก
อยู่นี่ท่ออยู่นี่ท่ออยู่นี่พี่ออกเลยพี่ออกเลยท่ออยู่นี่
ออกเลยโอ้ยโอ้ยบิง
<laughs> เฮ้ย ได้เปล่าออกออกได้เปล่า
บิง บิงนะ ออกเลยหลุมอยู่หลุมอยู่สุสาน
ออกได้ ออกได้เปล่า กลัวว่ามันจะเสมอ
โปเกมอนลุงเทรนเนอร์มาแล้ว
เฮ้ยเกิดในโบสถ์ใหญ่
กูเกิดใกล้ฮันอีกแล้วเกิดใกล้ฮันอีกแล้วอะไรกันนี่
เกิดในโบสถ์เล็ก
ประตูบ้านเล็ก
ห้องวีห้องวีโบสถ์ห้องวีบ้านเล็กห้องวีบ้านเล็ก
ฮันเป็นตัวแล้วว่า
ล็อกเครื่อง
ไอ้ยขอเครื่องประตูโรงงานประตูบ้านเล็กได้ไหม
เกชาเกชา
ไม่ไม่ได้ไม่ได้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 
<laughs>
เอาไปเลยเอาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบปั่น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 
คืออะไรวะเอชาเอ้า
เฮ้ยสาวน้อยโดนอ่ะ
ไปละ ลาก่อนนะเออ
เฮ้ยพับไม้ เออพับไม้
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ลุงจะขี่หมูทำไมลุง
ลุงขี่หมูไปช่วยแล้ว
เอา เขาโปเกมอนคู่ใจ
ยีหมู ตัวโปเกมอน
เฮ้ย
โปเกมอนคู่ใจ
โปเกมอนมาอีกแล้ว เออ
ปิ๊บปิ๊บเกชาปิ๊บปิ๊บ
เกชาปิ๊บปิ๊บเหรอโอเค
โปเกมอนลุงเข้าเข้าโปเกบอลแล้ว
โปเกมอนสายพันธุ์เหล็ก
เฮ้ยไม่ต้องกลัว
มีโปเกมอนสายพันธุ์เหล็กปั่นเครื่องอยู่ข้างหลัง
ไม่ต้องกลัวสาวน้อย เดี๋ยวไปช่วยเอง
โปเกมอนไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปช่วยเอง
มันร้อน
ที่เขาจ่อยได้สามสาม
ไปไปไปขึ้นใจอยู่นี่ ดูดูดูสเต็ปโปรเยอร์
นั่นแหละ เบบี้เบบี้เบบี้โอ
เยอะ
เออ
เออ เออนั่นแหละ
เออเออ เออ
นั่นแหละ
เออแดก
ยี่สิบวินั่นแหละนั่นแหละ
ยี่สิบวิ
ไม่ทันหรอก
หมูลุงหายเนี่ยแล้ว
ลุงหายเหนื่อยแล้ว
ไม่แล้ว
หมูลุงหายเนี่ยแล้ว
อู้
<laughs>
อู้อย่า
เอ้าอยู่ไหนเนี่ย
ผลักเกชาเข้าหาตัวเฉยเลยอะ
เล่าเล่า
โคตรน่าเกลียดอะ
อาดิม
คนนี้เขาโดนหลอกง่ายมาก เฮอร์เลอร์
เทเลอร์ช็อกเทเลอร์ช็อก
ปะ
เทเลอร์ช็อก
ไม่เลอะเทอะไม่เลอะเทอะ
เออไม่เลยเธอไม่เลย
เฮ้ย
thank you หลา
เธอ
ลุงลุง
thank you หลายหลาย
ควักโปเกมอนออกมาใช้แล้ว
โปเกมอนขอโปเกมอน
ลุงควักโปเกมอน
โปเกมอน
ได้ได้ <laughs> โปเกมอน
โปเกมอน
เนี่ยลุงไม่เป็น
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้า
โปเกมอนหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยโปเกมอนใช้
เฮ้ยเฮ้ยโปเกมอนความหวังของหมู่บ้าน
เฮ้ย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 เข้าไม้เข้าไม้ก่อนเข้าไม้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไม้ลุงทำอยู่
โปเกมอน
โปเกมอนโปเกมอน
โปเกมอน
เอาเลยเออไอ้เกาะมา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 
เฮ้ยเฮ้ย เข้าที่ไม้ เสียงดังเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยหาไม่เจอแล้วหาไม่เจอแล้วหาไม่เจอแล้ว
หมูหมูลุงเหนื่อยแล้วนะหมูลุงเหนื่อยแล้ว
หายตัว
ลุงไม่เก็บ
เฮ้ยมันตามอยู่มันตามอยู่สองเครื่องสองเครื่อง สองเครื่อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นเครื่องนี้เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้
เอาเอาลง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 ขอไปกันลง ลง
ลุงหนีได้
ลงผมมีเด็กอยู่นะลุง
สตรีมีคัน สตรีมีคันห้ามดื่มแอลกอฮอล์
ทันอยู่มั้ย
ช่วยด้วยค่ะเขาลากเขาหาหนูค่ะ
เอาเอาอยู่กันหมดเลย
<laughs>
เจ็ดสิบสองเลยนะ
เตรียมวิ่งแล้วนะ
เตรียมวิ่งแล้วนะ
กดวิ่งค้าง กระดาษไม่มี นี่นี่
รอดไป
ลุง
ลุงหมูลุงยัง
ไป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 
สามสิบวิ
สามสิบวิสามสิบ
สามวิสามวิโอเค
สามวิสามวิ
ตายยากมาแล้ว
เฮ้ยมาดิมาดิมาดินี่ไอตีกูดิตีกูดิตีกูดิเบียดได้เบียดได้
เนี่ย
ลุงมาพร้อมกับหมูใจ ลุงมาพร้อมกับ
หมูพูดใจ
ลุงเขาบอกโปเกมอนคู่ใจแล้ว
กำแพงแตกกำแพงแตกพร้อมสิงพร้อมสิง
กำลังไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปต่อไปต่อไปต่อไปไอ้ไอ้คนนี้ ไม่โดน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 
มีคนย่องอ่ะ
แล้วจะพามาทำไมครับ
พี่แต่พี่ไม่เออ
อ้าวอยู่ตรงอยู่ตรงมาเลย ไปไปไป ไป
โดนแล้ว
ไม่โดนไม่โดนหรอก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 เออ
ไอ้มันไม่สนเม็กเลยว่ะ
ไม่รู้สนไปเอาคนนี้
จะเอาสาวน้อย
จะเอาสาวน้อยให้ได้
เดี๋ยวเฟสเดียว
ไอ้ลงเครื่องหนูเสร็จแล้วนะลุงลุงจุดนะ
เออไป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 บอกให้นิดนึง เตรียมยังเตรียมยังเตรียมจบ
ลุงยัง
แล้วเตรียมแล้ว
ไม่ตายขำ
ไม่ไหวเลย ลำคอไม่ดี เครื่องเตรียมยัง
เตรียม
อย่าลากมาห้องวีนะอย่าลากมาห้องวีนะห้องวีเป็นคนนะ
ไม่ตาย
เฮ้ยได้ยังได้ยังอุ้มได้ยังอุ้มได้ยัง
ยังยังยัง ตายยากมาแล้ว
ถ้าอุ้มได้แล้วมานี่ อุ้มได้แล้วมานี่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ตาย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 
ไอประตูประตูประตู
มีคน มีคนอยู่บ่
อยู่อยู่ มันอยู่ข้างหลังเนี่ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
กระดาษมาพอดีมาทำไมเนี่ยตรงนี้
ลุงไม่ช่วยแล้ว
เฮ้ย
ลุงไม่ช่วยแล้ว อีดอกกู
ไหนประตู
สู้ชีวิต
พร้อมหมูคู่ใจ
ประตู
มากอ่ะ
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดสองบานประตูเปิดสองบาน
โอ้ยตาย
รอดจาก
เฮ้ย นี่บูลลี่บูลลี่นี่
เพื่อนข้างบ้านด่าไว้เนี่ย
อ่าไปแล้วไปแล้ว
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย <laughs>